สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องน้านิดคนเลี้ยงแมงนะคะ บ่อนี้เป็นบ่อผสมดำแดง ตอนนี้ทยอยติดปีกกันเริ่มที่จะเต็มที่แล้วนะ ช่วงนี้หน้าหนาว หน้าหนาวเริ่มรู้สึกว่าเริ่มจะเข้ามาแล้วนะคะ อากาศเริ่มจะเย็นๆ ตอนเช้าๆกับตอนกลางวันก็มีเย็นบ้าง อ่า แล้วก็แดดที่ออกก็ไม่ได้อบอุ่นมากนะ เป็นสัญญาณบอกว่าหน้าหนาวกำลังจะเข้ามา ซึ่งปัญหาในเรื่องของหน้าหนาวสำหรับคนเลี้ยงแมลงที่เลี้ยงมานานจะรู้กัน แมลงหน้าหนาวจะโตช้า พอโตช้าแมลงที่ออกสู่ตลาดก็จะน้อยลงนะ เป็นช่วงแมลงขาดนั่นเอง ทีนี้ ถามว่ามันเป็นผลดีผลเสียยังไงกับคนเลี้ยง คือถ้าใครที่จะทำตลาดใหม่ๆ แล้วก็เน้นที่จะส่งให้กับคนกลางที่เขารับซื้อแมลงจำนวนเยอะๆเนี่ย ช่วงเนี้ย เลี้ยงส่งเขาได้นะ สามารถติดต่อเจรจาธุรกิจกันได้ เนื่องจากแมลงมันจะขาด บางทีเขาจะมีฟาร์มประจำ เขารับฟาร์มประจำอยู่แล้ว นะ แล้วก็ฟาร์มประจำอาจจะเลี้ยงส่งเขาช้า เนื่องจากแมลงโตช้า เขาก็จะมีการรับนอกฟาร์มเข้ามานะ ตัวเนี้ยเป็นตัวชี้วัดว่าเราอ่ะจะค้าขาย กับคู่ค้าได้ยาวแค่ไหนขึ้นอยู่กับการเลี้ยงแมลงของท่านด้วย ว่าจะได้คุณภาพถูกใจคนที่เราส่งเขาไหมด้วยนะคะ นั่นคือข้อดีของหน้าหนาวนะ ส่วนข้อเสียก็คือแมลงโตช้านั่นแหละ พอแมลงโตช้าเงินก็เข้ามาช้านะ ฉะนั้นในเรื่องของการระวังค่าใช้จ่าย การทำบัญชีรายรับรายจ่ายสำคัญนะคะ ช่วยได้มากเลย